สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้น้องๆสาวไทยของเรามีแข่งค่ะ ในรายการ Asian Youth Games ปี 2025 ที่จัดขึ้นที่บาห์เรนนะคะ มีการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับฮ่องกงค่ะ จากสถิติที่เคยพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมวอลเลย์บอลหญิงฮ่องกงนั้นนะคะ ก็ปรากฏว่าไทยเรานั้นเคยชนะฮ่องกงมาหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ ก็เชื่อว่าการเจอกันในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นโอกาสของไทยในการเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนแม้ว่าชื่อชั้นของทีมไทยจะดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่เกมในสนามย่อมไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ เพราะในระดับเยาวชนความมั่นใจการเริ่มต้นเกม และการปรับตัวระหว่างเซตก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เสมอนะคะ ก็อยากจะฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจน้องๆเยาวชนของเราในเวลา 5 ทุ่มคืนนี้คืนวันที่ 23 ตุลาคมค่ะทีมสาวไทยในรุ่นเยาวชนชุดนี้นะคะก็ถือว่ามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งพอตัวค่ะนักกีฬาหลายคนผ่านการฝึกฝนจากสโมสรชั้นนำในประเทศและบางคนก็เคยติดทีมชาติในระดับเยาวชนมาก่อนด้วยการทำงานร่วมกันของโค้ชยะและก็สตาฟโค้ชนะคะก็มีความเข้าใจในตัวของนักกีฬามากพอสมควรค่ะตรงกันข้ามกันกับทีมชาติฮ่องกงนะคะที่เป็นทีมอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างทีมค่ะยังขาดประสบการณ์ในเวทีใหญ่แล้วก็ยังไม่เคยสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ในระดับเอเชียมาก่อนอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าผลการเจอกันระหว่างไทยกับฮ่องกงก็เป็นทางทีมชาติไทยนะคะที่เอาชนะมาได้โดยตลอดค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจุดเด่นของทีมชาติฮ่องกงก็คือความมุ่งมั่นแล้วก็ระบบทีมค่ะเราจะประมาทไม่ได้เลยนะแม้ว่าทีมชาติฮ่องกงจะไม่มีตัวรุกโดดเด่นระดับสตาร์แต่ทีมนี้มักจะมีระบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะคะเรื่องระบบทีมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือเขาจะไม่ค่อยพลาดค่ะแล้วเขามักจะใช้แผนการรับมากกว่าการรุกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูดีๆเลยนะว่าเราจะรุกแบบไหนให้เขารับไม่ได้ค่ะเมื่อมองจากประวัติการพบกันนะคะก็อย่างที่บอกไปไทยถือเป็นทีมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนข้อมูลทางสถิติระบุว่าไทยกับฮ่องกงเจอกันหลายครั้งแล้วทั้งในรายการเยาวชนและระดับใหญ่นะคะระดับอาวุโสก็เคยเจอกันไทยชนะได้ทั้งหมดค่ะยังไม่เคยแพ้นอกจากนี้ทีมไทยยังเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียด้วยที่ขึ้นติดอันดับท็อปในทุกเวทีไม่ว่าจะเป็น AVC Challenge Cup หรือว่า Asian Championship ค่ะสิ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยน่ากลัวก็คือความเร็วในการขึ้นบอลนะรู้สึกว่าน้องๆเยาวชนในชุดนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าในแมตช์ที่เจอกันกับเกาหลีใต้อาจจะได้รับเสียงบ่นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยไปพอสมควรแต่แมตช์ที่เจอกันกับฟิลิปปินส์โอ้โหเราได้เห็นเลยนะคะว่าโค้ชยะมีการปรับแผนมีการเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆแล้วน้องๆเนี่ยก็รับกับแผนที่เปลี่ยนแปลงได้ดีเลยทีเดียวค่ะ น้องๆเยาวชนไทยนะคะมีการโจมตีที่หลากหลายค่ะนักกีฬาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะอย่างน้องเปียโนนะคะหรือน้องแคปหมูน้องไอซ์แบบนี้ค่ะทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวเชื่อว่าวันนี้น้องใบเตยคือคนที่เราอยากเห็นเนี่ยก็น่าจะได้ลงด้วยค่ะสำหรับนักกีฬาที่เล่นอยู่ในตำแหน่งเซตเตอร์นะคะของทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชนเนี่ยก็มีความแม่นยำสูงค่ะสามารถส่งจ่ายบอลได้หลายรูปแบบได้หลายทิศทางนะคะแล้วก็เปลี่ยนจังหวะการบุกได้ตลอดเวลาค่ะหัวเสานะในทีมเนี่ยก็ถือว่ามีลูกตบหนักแล้วก็แม่นยำค่ะบอลเร็วของไทยอย่างน้องเปียโนเนี่ยก็ถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นไทยเราเนี่ยมีจุดแข็งที่สำคัญหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นความต่อเนื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะซึ่งน้องๆเยาวชนมีระบบการเล่นที่พัฒนาใกล้เคียงกับรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้การบล็อกก็ดีการรับก็ดีการต่อบอล2บอล3ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะส่วนความยืดหยุ่นของเกมนะคะก็ถือว่าน้องๆนั้นรับกับแผนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้ดีค่ะแม้ว่าโค้ชยะเนี่ยจะมีการใช้เทคนิคแท็กติกอะไรที่หลากหลายแต่ในสถานการณ์ที่จำเป็นที่โค้ชยะต้องการปรับเปลี่ยนน้องๆก็รับตามรูปแบบของโค้ชได้ดีเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่น้องๆสาวไทยจะต้องระมัดระวังนะคือในช่วงที่น้องๆสาวไทยทำแต้มได้นำคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีการชะล่าใจค่ะทำให้คู่ต่อสู้นั้นสามารถที่จะทำแต้มมาตีเสมอแล้วก็ปาดขึ้นนำไปได้ง่ายๆค่ะคือในจังหวะที่ไม่ควรพลาดเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าพลาดไปนะคะก็อยากจะให้แก้ไขในจุดนี้สักเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะและสิ่งที่ต้องระมัดระวังต่อมาคือจุดเริ่มต้นของเกมค่ะเซตแรกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเริ่มต้นมาดีตั้งแต่เซตแรกนะคะกำลังใจอะไรต่างๆมันก็ดีตั้งแต่เริ่มเกมเลยค่ะมีโอกาสที่จะชนะได้มากแต่ถ้าเริ่มต้นได้ช้านะคะมันก็อาจจะต้องเสียพลังในการไล่ตามรวมไปถึงกำลังใจต่างๆที่มันอาจจะหลุดไปบ้างนั่นเองค่ะอย่างต่อมานะคะก็อยากจะให้น้องๆสาวไทยระมัดระวังในเรื่องของการเสิร์ฟค่ะต้องระมัดระวังการเสิร์ฟเสียหรือว่าการรับบอลแรกพลาดด้วยนะคะตรงนี้ต้องพยายามปรับลดให้มากที่สุดค่ะเพราะฮ่องกงมักจะอาศัยจังหวะนี้ล่ะค่ะในการพลิกทำแต้มกลับมาได้ค่ะอย่างต่อมาที่อยากจะฝากเตือนน้องๆกันนะคะก็คือสมาธิในช่วงท้ายเซตค่ะถ้าเล่นได้ดีแล้วขาดความนิ่งในช่วงแต้มสำคัญมันก็อาจจะทำให้เกมยืดยาวไปได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดเด่นของฮ่องกงกันบ้างนะคะฮ่องกงอย่างที่บอกไปว่าเกมรับเนี่ยดีพอสมควรเลยแล้วก็มีการเล่นที่มีระเบียบวินัยนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีการทำงานเป็นทีมเวิร์กเป็นระบบมากๆนะการโจมตีอาจไม่รุนแรงเท่าไทยค่ะแต่ก็ถือว่าชดเชยได้ด้วยบอลที่เข้าจังหวะต่อเนื่องแล้วก็ สิ่งที่เขาไม่พลาดเองนะคะคือเขาเนี่ยจะไม่ค่อยพลาดค่ะแม้ว่าการบุกการโจมตีของเขาจะไม่แม่นยำแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะรักษาความ smooth ความไหลลื่นของเกมได้ดีค่ะถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราบล็อกไม่อยู่นะฮ่องกงก็ทำแต้มได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นต่ายก็มองว่าเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับฮ่องกงนะคะที่จะแข่งขันกันในวันนี้เนี่ยคาดว่าในเซตแรกเนี่ยไทยน่าจะเปิดเกมได้อย่างแข็งแกร่งค่ะด้วยการเสิร์ฟที่กดดันแล้วก็ขึ้นบอลเร็วนะคะโค้ชยะก็น่าจะปรับแผนเอาไว้แบบนี้แล้วก็ต้องพยายามทำแต้มให้ห่างเอาไว้ค่ะฮ่องกงจะได้ไล่ตามยากนะคะส่วนในเซตที่2กับเซตที่3เนี่ยนะคะมันอาจจะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนตำแหน่งกันบ้างนะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยรักษามาตรฐานเหมือนตอนเจอกันกับฟิลิปปินส์เหมือนตอนเจอกันกับเกาหลีใต้นะคะพยายามทำให้ดีนะสมาธิต้องไม่หลุดนะคะก็เชื่อว่าน้องๆสาวไทยของเราเนี่ยจะมีโอกาสเอาชนะฮ่องกงได้อย่างแน่นอนค่ะแต่มองว่านัดนี้นะคะไทยไม่น่าพลาดนะน่าจะมีโอกาสทุบฮ่องกง3-0 เลยนะคะส่วนแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะคิดเห็นกันว่าอย่างไรน้องๆสาวไทยของเราจะสามารถเอาชนะฮ่องกงได้หรือไม่ถ้าเอาชนะได้เอาชนะได้ด้วยสกอร์เท่าไหร่นะคะก็ลองคาดเดาคอมเมนต์ผลการแข่งขันมาได้ใต้คลิปนี้ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่เราต้องมาร่วมให้กำลังใจน้องๆค่ะแม้ว่าจะเป็นในรุ่นเยาวชนนะคะแต่น้องๆรุ่นนี้แหละที่จะเติบโตไปเป็นรุ่นใหญ่ของทีมชาติไทยในอนาคตค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ